MACD เกิด Golden Cross ซื้อ พอซื้อหุ้นลงทันที MACD เกิด Dead Cross ขาย พอขายหุ้นเด้งใส่หน้า ถ้าหากคุณยังเจอปัญหาเหล่านี้อยู่ และยังหาวิธีแก้ไขอยู่ คลิปนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะ โอนะคะ โอเชื่อว่าหลายคนเคยเจอเหตุการณ์เหล่านี้ในการใช้งานของ MACD ซึ่งวันนี้โอจะมาช่วยแก้ไขปัญหาเหล่านี้ค่ะ โดยโอจะใช้ MACD คู่กับ KDJ เพื่อความแม่นยำมากยิ่งขึ้นในการหาจุดซื้อจุดขายของ MACD หลังจากที่ทุกคนฟังคลิปนี้ โอเชื่อว่าการเล่นหุ้นของทุกคนจะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าค่ะ ถัดมานะคะ เดี๋ยวเราเข้าสู่เนื้อหากันเลย จากตัวอย่างกราฟในช่วงเวลานี้ของหุ้นตัวนี้นะคะ จะเห็นได้ว่าจากขาลงเปลี่ยนเป็นขาขึ้นนะคะ ทีนี้เรามาดู indicator indicator ตรงกลางนะคะ นั่นก็คือ KDJ นะคะ KDJ เขาเกิด Golden Cross ตรงบริเวณโซนนี้นะคะ หลังจากนั้นราคาของเขานะคะก็มีการขึ้นนะคะ แล้วก็สามารถขึ้นได้ ทีนี้เรามาดู indicator ที่อยู่ด้านล่างนะคะ นั่นก็คือ MACD MACD เขาก็เกิด Golden Cross เหมือนกัน แต่สังเกตว่า MACD กว่าที่เขาจะเกิด Golden Cross นะคะ หุ้นก็อาจจะขึ้นมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ทีนี้ข้อดีของ KDJ คือสัญญาณของเขาจะเร็วกว่า MACD MACD สัญญาณของเขาก็จะช้ากว่า อันนี้คือข้อเสียของเขา แต่ว่าข้อดีของ MACD คือสัญญาณของเขาจะชัวร์กว่านั่นเองนะคะ ซึ่งในเนื้อหาของคลิปนี้โอจะมาประยุกต์การใช้งานข้อดีทั้งสองตัวเข้าด้วยกันนะคะ ยังไงก็สามารถติดตามได้ ถัดมานะคะ เรามาดูอีกกราฟตัวอย่างนะคะ หุ้น พี ที ที จี ซี ในช่วงเวลานี้ ช่วงเวลาที่เขาเป็นขาลงนะคะ เรามาสังเกตที่ Indicator MACD นะคะ ตรงบริเวณโซนนี้ช่วงที่เขาเกิด Golden Cross นะคะ หลังจากที่เขาเกิด Golden Cross นะคะ หุ้นก็เป็นในลักษณะที่เป็นแนวโน้มขาลงนะคะ ช่วงเวลานี้แล้วเขาก็ตัดเส้นศูนย์ลงมา ตรงนี้คือเป็นสัญญาณให้เราถือเงินสดนั่นเอง ทีนี้เรามาดู Indicator KDJ KDJ นะคะ สัญญาณของเขาเร็วก็จริง แต่ว่าจะเห็นได้ว่าเขาเกิดทั้ง Golden Cross และ Dead Cross นะคะ เกิดได้บ่อยมาก ตรงเนี้ยก็จะเป็นข้อเสียของเขาคือ เราก็จะมีโอกาสเจอความผิดพลาดได้บ่อยนะคะ หรือว่าเจอสัญญาณหลอกได้บ่อยใน KDJ เพราะฉะนั้นนะคะ ในคลิปนี้โอจะมาประยุกต์การใช้งานข้อดีของทั้งสองตัวนะคะสอง indicator นี้ KDJ แล้วก็ MACD นะคะ เข้าด้วยกันนะคะ ยังไงก็สามารถติดตามได้ โดยในวันนี้นะคะ การใช้งานระหว่าง MACD กับ KDJ โอจะมีทั้งหมด สี่ เทคนิคด้วยกันนะคะ เรามาดูกันเทคนิคที่หนึ่งนะคะ MACD เหนือเส้นศูนย์นะคะ KDJ เกิด Golden Cross เป็นสัญญาณมองขึ้น สอง MACD เหนือเส้นศูนย์ KDJ เกิด Dead Cross เป็นการเขย่า สาม MACD ใต้เส้นศูนย์ KDJ เกิด Golden Cross เป็นสัญญาณ rebound ข้อที่ สี่ MACD ใต้เส้นศูนย์ KDJ เกิด Dead Cross รีบๆหนีนะคะ รีบๆหนีในที่นี้ก็ประมาณว่าอย่าไปเข้าเล่นนั่นเองนะคะ จะมีทั้งหมด สี่ เทคนิคด้วยกัน แล้วก็โอเชื่อว่าหลายๆ คนถ้าหากดูในตรงนี้ก็อาจจะยังงงอยู่ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวโอจะไปอธิบายเพิ่มเติมพร้อมกับกราฟประกอบในสไลด์ถัดไปค่ะ มาดูเทคนิคที่หนึ่งนะคะ พร้อมกับกราฟประกอบนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ MACD เหนือเส้นศูนย์ KDJ เกิด Golden Cross เป็นสัญญาณมองขึ้นนะคะ จากกราฟหุ้นตัวอย่างนะคะ ในช่วงเวลานี้เขามีในลักษณะที่เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะคะ ช่วงเวลานี้ทีนี้เรามาดู Indicator MACD Indicator MACD นะคะเขาอยู่เหนือเส้นศูนย์ ทีนี้ช่วงเวลาที่ KDJ นะคะเขาเกิด Golden Cross ก็คือตรงบริเวณโซนนี้นะคะ แสดงว่าจุดจุดนี้เป็นสัญญาณมองขึ้นนะคะ ยังคงเป็นสัญญาณที่โอเคอยู่และยังแข็งแกร่งอยู่ เพราะว่า indicator เขาอยู่เหนือเส้นศูนย์ใช่ไหมคะ ถึงมีการย่อตัวลงมาก็ไม่ได้หลุดแนวรับเยอะนะคะ หรือว่าไม่ได้เปลี่ยนเทรนซะเป็นแนวโน้มขาลงนั่นเองนะคะ หลังจากนั้นราคาของเขาก็มีการ rebound ได้นะคะ จุดจุดนี้เขาเกิด Golden Cross เราก็สามารถหาจุดเข้าซื้อได้นั่นเองนะคะ หลังจากนั้นอ่าราคาก็ขึ้นได้นะคะ เราก็มีการย่อตัวลงมา แต่ว่าทีเนี้ยเรามาสังเกต Indicator MACD Indicator MACD นะคะเขาก็ยังคงอยู่เหนือเส้นศูนย์อยู่ ก็ยังคงแข็งแกร่งอยู่ เราก็ยังคงถือตามเทรนได้นั่นเอง ถ้าสมมุติว่าเมื่อไรที่เขาเกิด Golden Cross เกิดขึ้นอีกครั้งนะคะ จุดตรงนั้นเราก็สามารถหาจุดเข้าซื้อได้นั่นเอง แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเขาไม่ได้เกิด Golden Cross หรือว่าราคาของเขาได้มีการลงต่ออันนั้นน่ะ เราก็อาจจะหาจุดขายนะคะ หรือว่าเขาหลุดเส้นศูนย์ลงไปแล้วนะคะ อันนั้นก็สัญญาณค่อนข้างที่จะอันตรายนั่นเอง ถัดมานะคะ เทคนิคที่สอง MACD เหนือเส้นศูนย์ KDJ เกิด Dead Cross นะคะ เป็นแค่การเขย่าจากกราฟตัวอย่างนะคะ หุ้น วี จี ไอ นะคะ ปี สองพันยี่สิบสาม เดือน สอง ช่วงเวลานี้ เขามีในลักษณะที่เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะคะ ทีนี้เรามาสังเกต Indicator MACD Indicator MACD เขาอยู่เหนือเส้นศูนย์นะคะ แล้วบางช่วงเวลาเราจะเห็นได้ว่า KDJ นะคะ เขามี Dead Cross เกิดขึ้นนะคะ มี Dead Cross เกิดขึ้นสุดท้ายแล้วนะคะ เขาก็เป็นเพียงแค่การย่อตัวในระยะสั้นเท่านั้น เพราะว่าจริงๆแล้วหุ้นยังคงแข็งแกร่งอยู่ ถ้าหากเราดูจาก MACD นะคะ ถ้าหากเราเจอในลักษณะแบบนี้ก็เป็นสัญญาณว่าเรายังสามารถถือต่อได้นะนะคะ หรือว่าบางทีถ้าหากสมมุติว่าเขาเกิด Golden Cross เกิดขึ้นนะคะ ในช่วงเวลานี้เพราะว่าเขาอยู่เหนือเส้นศูนย์เราก็สามารถหาจุดเข้าซื้อเพิ่มได้นั่นเอง หลังจากนั้นราคาเขาก็สามารถขึ้นต่อได้เรื่อยๆนะคะ ถัดมานะคะ เทคนิคที่ สาม MACD ใต้เส้นศูนย์ KDJ เกิด Golden Cross แสดงว่าเป็นแค่การ rebound เท่านั้นเอง จากกราฟตัวอย่างนะคะ หุ้น อี เอ ในช่วงเวลานี้เลย ปี สองพันยี่สิบสี่ เดือน ห้า จะเห็นได้ว่าเขาเป็นในลักษณะที่เป็นแนวโน้มขาลง เรามาสังเกต indicator MACD นะคะ เขาอยู่ใต้เส้นศูนย์ แสดงว่ายังอยู่ในช่วงที่อ่อนแอนะคะ อันนี้เป็นจุดยืนยันเลยว่าหุ้นตัวนี้ยังคงอ่อนแออยู่ แล้วก็เป็นแนวโน้มขาลงนะคะ เรามาสังเกต indicator KDJ KDJ ในช่วงเวลาเนี้ยเขามีเกิด Golden Cross นะคะ ช่วงที่เขามีการตัดขึ้น แสดงว่าเป็นแค่การ rebound ในระยะสั้นๆเท่านั้น ในช่วงเวลาสั้นๆแบบนี้เราจะไม่เข้าเล่นนะคะ เพราะว่าเขายังคงอ่อนแออยู่นั่นเองนะคะ และถัดมานะคะ เทคนิคที่ สี่ เทคนิคสุดท้ายนะคะ MACD ใต้เส้นศูนย์ KDJ เกิด Dead Cross ให้รีบๆหนี หรือว่าให้รีบขายนั่นเองนะคะ หรือว่าอย่าไปเข้าเล่น จากกราฟตัวอย่างนะคะ หุ้นตัวนี้ในช่วงเวลานี้ปี สองพันยี่สิบสี่ เดือน ห้า จะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะคะ ว่าเขาเป็นในลักษณะที่เป็นแนวโน้มขาลง แล้วก็จุด confirm นะคะ เรามาดูที่ Indicator MACD Indicator ของเขาอยู่ใต้เส้นศูนย์ แสดงว่าอ่อนแอนะคะ เราก็อย่าไปเข้าเล่นในช่วงนี้ อีกอย่างนะคะ KDJ จะเห็นได้ว่าในช่วงนี้เขาก็เกิด Dead Cross อยู่เรื่อยๆเลย เกิด Dead Cross อยู่เรื่อยๆเลยนะคะ จุดตรงเนี้ยเราก็สามารถหาจุดขายได้นั่นเอง ถ้าใครที่เล่นสั้นก็ขายได้นะคะ หรือว่าใครที่มีถืออยู่นะคะ ก็สามารถขายได้ที่จุดเนี้ย เพราะว่าเป็นสัญญาณว่าหุ้นตัวนี้ไม่สามารถไปต่อได้นั่นเอง หรือว่าถ้าใครที่ไม่ได้มีถืออยู่ ก็พยายามอย่าไปเข้าเล่นนะคะ และนี่นะคะก็เป็น สี่ เทคนิคที่โอได้เตรียมมานะคะ ยังไงก็สามารถลองไปปรับใช้ได้ เชื่อว่านะคะการที่เราจะเจอสัญญาณหลอก ไม่ว่าจะเป็น Golden Cross หรือว่า Dead Cross ในการใช้งาน MACD นะคะ จะลดลงไปเมื่อหากเรานำ KDJ เข้ามาประยุกต์ใช้นะคะ ลองไปปรับใช้ดูได้ แต่ว่าสุดท้ายแล้วโอก็ยังมีทบทวนความเข้าใจด้วยนะคะ ว่าจุดตรงเนี้ยวงกลมที่โอได้เตรียมมานะคะ วงไว้ว่าจุดตรงเนี้ยตรงกับเทคนิคไหนนะคะ เทคนิคที่ หนึ่ง เทคนิคที่ สอง เทคนิคที่ สาม แล้วก็เทคนิคที่ สี่ นะคะ สามารถคอมเมนต์ด้านล่างคอมเมนต์ได้เลยนะคะ อยากรู้ว่าพี่ๆที่เข้ามาฟังคลิปโอนะคะ เข้าใจเนื้อหาในตรงนี้ไหม สำหรับเนื้อหาในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ อย่าลืมนำเทคนิคนี้ไปใช้ เพื่อสร้างผลกำไรให้กับตัวเองนะคะ และถ้าหากชอบคลิปเทคนิคแบบนี้ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดคอมเมนต์ด้านล่าง เพื่อให้กำลังใจกับโอและทีมงานในการหาเทคนิคใหม่ๆ ออกมาแชร์ให้กับพี่ๆนักลงทุนทุกท่านอีกเช่นเคย สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
Hold me close till I get up. Time is barely on our side.